สวัสดีครับกิตติครับ ThaiTime Channel นะครับวันนี้กิตติมาวัดหนองทรายครับตำบลหนองราชวัตรอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีครับอีกแล้วครับไพรัชทรงไทยครับป่าโมกอ่างทองครับถือว่า ผมถ่ายคลิปถือว่าส่งมอบให้วัดนะครับนะเป็นทีมงานของไพรัชนะครับวันนี้อีกแล้วครับก่อนสิ้นปี 2566 นะครับเดี๋ยวอีกไม่กี่วันแล้วก็ 2567 แล้วครับ ส่งทีส่งบ่อยเหมือนกันนะเจ้านี้นะครับเจ้าตำรับในการสร้างบ้านทรงไทยทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นทรงไทยเรือนหมู่เรือนเดี่ยวเรือนตัวยูทรงกลุ่มนะครับหรือว่า หลังใหญ่ไซส์เล็กได้หมด แต่ตอนนี้ที่อยู่ข้างหลังผมก็คือ ทางทีมงานไพรัชทรงไทยมาจัดสร้างก็คือศาลาเรือนไทยโบราณนะครับ เป็นศาลาหลังใหญ่มากๆครับท่านผู้ชมผมเคยลง คลิปปลีกย่อยไปก่อนหน้านี้นี่คือขอประทานโทษจริงๆนะอาจจะบอกข้อมูลคลาดเคลื่อนไปเดี๋ยวผมจะ พาเพื่อนๆนะครับเยี่ยมชมศาลาเรือนไทยโบราณหลังนี้นะครับแล้วก็พูดถึงความเป็นมาของ วัตถุประสงค์ของศาลาเรือนไทยด้วยครับส่งอีกแล้วครับศาลาเรือนไทย ของ ให้วัดนะฮะหนองทรายนะฮะจังหวัด สุพรรณบุรีเดี๋ยวคุยไปนะครับคุยไปแล้วก็ดูข้อมูลบางอย่างนะครับรับรองว่า คลิปนี้แน่นอนนะครับไม่คลาดเคลื่อนนะฮะที่ลงไปว่ามีคลาดเคลื่อนนิดหน่อยกิติต้องขอประทานโทษจริงๆนะครับ วันนี้ ThaiTime Channel ขอพูดแบบเนิบๆนะฮะไม่ใช้แบบ กระชากเสียงนะฮะ วัน เสร็จแล้วครับ ศาลาเรือนไทยหลังนี้นะครับก็คือหน้ากว้างเนี่ยถึง10 เมตรนะครับตัวเรือนนะฮะตัวเรือนกว้าง10 เมตร ลึกถึง27รวมพื้นที่เฉพาะตัวเรือน นะฮะตัวเรือนนะครับ270 ตารางเมตร บันไดทางขึ้นฝั่งด้านหลังและด้านหน้าฝั่งละ3 เมตรนะครับ ความกว้าง10 เมตร นะฮะ10 เมตร นะครับ รายละเอียดเยอะมากท่านผู้ชม นะฮะ ศาลาเรือนไทยโบราณหลังนี้นะครับถอดแบบมาจากวัดใหญ่สุวรรณารามนะครับจังหวัด เพชรบุรีนะครับเป็นเรือนไทยที่เอามาประดิษฐานนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับไว้ญาติโยมนะฮะ เวลา ทุกคนมากราบไหว้นะครับส่งอีกแล้วครับส่งทีส่งบ่อยไทยไพรัชทรงไทยครับถือว่าใช้เวลาจัดสร้างนะครับเราลงเสาเอกเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม แล้วก็พฤศจิกาประกอบเรื่อยมาจนถึงวันนี้วันที่ 19 นะครับตุลาคมขอโทษทีธันวาคมครับใช้ระยะเวลาทั้งหมด 75 วันถือว่า 75 วันนะครับ เรามาดูข้อมูลนะครับ ข้อมูลครับใช้เสานะฮะความสูง 9 เมตรนะเสากลางนะฮะ9 เมตรนะครับ เสานี่เส้นผ่าศูนย์กลางนะท่านผู้ชมอยู่ที่17 นิ้ว เหลาเสาเป็นเสาแปดเหลี่ยมนะครับฐานใต้ถุนนะฮะชั้นล่างนะครับความสูงของใต้ถุนก็คือ3 เมตรนะครับ ถือว่าใหญ่มาก นี่ฮะท่านผู้ชมเท้าแขนมีการแกะสลักใช้ไม้สักทั้งหมดเลยครับท่านผู้ชมความหนาของเท้าแขนคือ5 นิ้วนะฮะ5 นิ้ว เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดทีละชิ้นผมจะบอกทีละชิ้นแล้วกันนะครับ นะฮะเสหรือว่ารอดเนี่ยความหนา3 นิ้วท่านผู้ชม3 นิ้วนะ ความกว้างของ แผ่นไม้นะฮะถึง12 นิ้วนะท่านผู้ชม นะฮะการวางรอดฮะใช้รอดหนา2 นิ้วนะฮะท่านผู้ชม นะฮะ2 นิ้วนิ้ว8ความกว้างก็8 นิ้วนะฮะถือว่าใหญ่มากๆระหว่างรอดเนี่ยวางอยู่ที่ประมาณ50 เซนนะครับความคงทนนี้หายห่วงเลยท่านผู้ชมนะมีการล็อกเสาด้วยคอนกรีตนะฮะเชื่อมต่อด้วยแผ่นเหล็กพาเลทแผ่นใหญ่ โอ้โหนี่ฮะ ทีมงานไพรัชทรงไทยอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองหลังนี้คือหลังที่5นะครับที่ทางไพรัชทรงไทยมาจัดสร้างในวัดหนองทรายหนองราชวัฒน์หนองหญ้าไซสุพรรณบุรีนะครับขอเชิญนะครับ เพื่อนๆหรือว่าญาติโยมผู้มีจิตใจที่ศรัทธานะฮะเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะครับทางทีมวัดทางวัดหนองทรายเนี่ยเขาจัดสร้างไว้ถือว่า ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับยังมีการปูกระเบื้องด้วยนะครับแต่ว่าทางวัดเนี่ยจะหาช่างอีกส่วนหนึ่งของวัดมาปูนะครับท่านผู้ชมจะปูลักษณะไหนเดี๋ยวผมจะมาขอถ่ายซ้ำอีกครั้งหนึ่งแต่วันนี้ผมถือว่าส่งมอบให้วัดนะครับนะฮะ ส่วนของความรับผิดชอบของไพรัชทรงไทยก็ถือว่าสมบูรณ์นะฮะ ขาดอยู่นิดหน่อยเดี๋ยวนะทางช่างสีนะฮะจะลงนิดๆหน่อยๆนะครับที่เหลือก็สมบูรณ์แล้วส่วนระบบการเดินไฟนี่ทางวัดก็จะหาทางช่างมาเดินระบบสายไฟอีกครั้งหนึ่งครับอ่ะมาดูข้อมูลต่างๆดีกว่าครับ อีกครั้งนึงครับ ศาลาเรือนไทยนี้นะฮะถอดแบบมาจากวัดใหญ่นะฮะวัดใหญ่ วัดสุวรรณรามนะครับอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับวันนี้กิติ ThaiTime Channel มีโอกาสมาเอาข้อมูลบางอย่างนะฮะคือพูดทุกอย่างเลยว่าใช้ การใช้งานของ การใช้ไม้การเข้าหน้าไม้เนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะฝาที่เห็นนะครับโอ้โหหนามากท่านผู้ชมนะฮะมีการ ใช้ไม้สักทองที่มีอายุนะครับ ดูอย่างเสาสิครับเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยถึง17 นิ้วโอ้โห17 นิ้วสูงถึง9 เมตรเนี่ยต้องใช้ไม้ที่มีอายุนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวครับไม้ถูกกฎหมายนะ เอามาจัดสร้างในวัดไม้ถูกกฎหมายนะ นี่คือลักษณะของการทำศาลาหลังนี้นะฮะท่านผู้ชม ความยาวนี่27นะฮะตัว คอนกรีตหรือปูนนี่ฝั่งละ3 เมตรนะฮะอันนี้ผมจะไม่รวมเฉพาะตัวเรือน หลังคาดูอีกทีครับนะ หลังคาในมุงด้วยกระเบื้องกาบกล้วยนะครับส่วนแถวล่างสุดนี่ก็คือกระเบื้องกาบกล้วยเทพพนมนะเทพพนมเท้าแขน แกะสลักลวดลายสวยงามนะครับ นะเดี๋ยวปูกระเบื้องเสร็จผมมารีวิวซ้ำให้เพื่อนๆเห็นผลงานทีมงานไพรัชทรงไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมด้านในนิดนึงอาจจะพูดรายละเอียดบางอย่างที่เป็นข้อมูลนะครับเป็นข้อมูลสำหรับ ขอโทษนะ <laughs> รีวิวเพื่อว่าลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆนะครับที่จะ สร้าง ศาลาการประเรียนศาลาหลังใหญ่นะหรือว่า บ้านทรงไทยนะครับก็ มอบความไว้วางใจไพรัชทรงไทยบันไดมีทั้งหมด9ขั้นปูกระเบื้องดินเผานะฮะ ลักษณะการทำบันไดของการทำบันไดก็ด้านล่างก็กว้างหน่อยหนึ่งขึ้นแล้วก็มันจะมีมุมแคบลงไปนะฮะก็เขาเรียกว่าสไลด์แคบลงไปนะครับบันไดก็เป็นบันไดคอนกรีตขึ้นซ้ายขวานะครับทำแบบเขาเรียกว่าแบบ เอาเป็นแบบสมัยโบราณถอดแบบมาจากวัดใหญ่ นะวัดสุวรรณรามครับตรงนี้ความกว้างของ บันไดที่ทำด้วยคอนกรีตเนี่ย3 เมตรนะครับ ขอโทษนี่นะฮะ10 เมตรนะครับนะ10 เมตรแต่ว่าลึกเนี่ย3 เมตรนะครับโอเคนะฮะนี่คือลักษณะการทำตอนนี้วัดกำลังจะมีพิธีนะฮะ มีงานสมโภชใหญ่นะครับท่านผู้ชมกิติก็ยังไม่ได้รู้เลยว่าวันไหนแต่รู้ว่าเนี่ยปีใหม่ช่วงนี้ครับ ประตูทางเข้านะท่านผู้ชมดูนะมีทั้งหมดทางเข้านี่ด้านหน้า3ช่องด้านหลัง2นะครับโอเคนะครับลักษณะการทำนะครับนี่คือเท้าแขนนะฮะใหญ่มากๆนะท่านผู้ชมใหญ่จริงๆนะครับโอ้โหดูความหนาของไม้เนี่ยบอกให้ว่า5 นิ้วนะท่านผู้ชม5 นิ้วนะครับ แล้วก็เรามาดูแต่ละส่วนของ รายละเอียดของศาลาหลังใหญ่หลังนี้นะฮะท่านผู้ชมโอเคนะฮะเท้าแขนนี่คือมีทุกมุมเลยยกเว้นด้านในนะนี่ไหมไปด้านหน้าไปด้านข้างแล้วก็ไป ด้านเฉียงนะเฉียงเข้าตรงกลางนะฮะดูคือก่อนนะฮะดูแปรก่อนแปรนี่ขอโทษนะเป็นแปรเหลี่ยมนะฮะ แปรในหูขนาดแปรนะท่านผู้ชมใช้แปรหน้า6โอ้โหคือครับท่านผู้ชมคือตรงกลางเนี่ยเราใช้คือหน้า8ครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมด้านในดูด้านหน้าก่อนลักษณะการทำ บานประตูทางเข้านะฮะบันไดความหนาของไม้สักทองเนี่ย2 นิ้วนะท่านผู้ชมความกว้าง1 เมตร 2 เซนนะฮะแถวล่างนะฮะก็จะไปทำฝาเฟียมนะฮะทำเฟียมทำลูกฟักนะฮะก็เรียกว่าเฟียมคล้ายๆโรห้านะแต่ว่ามันมีแถวเดียวนะครับจริงๆก็มีอีกแถวหนึ่งจะครบสูตรเลยแต่นี่ก็ต้องการแบบนี้คือปิดมิดชิดนะท่านผู้ชมเสาเส้นผ่าศูนย์กลางเหลาเป็นหน้า17 นิ้วนะฮะ17 นิ้ว8เหลี่ยมนะครับเสาต้นเดียวไม่มีการต่อเสาเพื่อความคงทนใช้เสาต้นตะเคียนโครงสร้างเฉพาะเสาคือต้นตะเคียนคือด้วยแปรด้วยนะฮะ คือด้วยแปรด้วยคือไม้ตะเคียนหมดเลยนะครับส่วนฝาห้องพื้นฝ้าเพดานทุกอย่างไม้สักทองที่มีอายุ นี่บานประตูด้านฝั่งด้านขวานะฮะศาลาเรือนไทยหลังนี้นะครับนะฮะเข้าได้5ทางด้านหลัง2บานประตู2ด้านหน้า3แต่บานใหญ่จริงๆอยู่ช่วงกลางนะท่านผู้ชมนะฮะโอเคนะครับผมจะรีวิวแบบให้เห็นรายละเอียดเลยพื้นไม้กระดานที่ปูนะท่านผู้ชมความหนาช่วงกลางนี้19นิ้วนะครับช่วงข้างซ้ายกว้างขวานี่15ถึง16นิ้ว ไม้มีอายุตั้งแต่60ถึง70ปีดูความหนา19นิ้วเป็นยังไงท่านผู้ชม จะไม่เอากระพี้เอาแก่นในจริงๆท่านผู้ชมเพื่อความ เขาเรียกว่าความคงทนนะครับเพราะว่าเราต้องรับผิดชอบต่อจะเรียกว่าผู้บริโภคต่อวัดดีกว่าเนาะถ้าทำให้ลูกค้าเนี่ยเป็นผู้บริโภคนะประตูทางเข้านะฮะจัดสร้างมีการแกะสลักลวดลายบานประตู2บานดันปิดเปิดนะครับท่านผู้ชมถอดแบบมาจากวัดนะฮะขอโทษนะวัดใหญ่ วัดสุวรรณรามนะท่านผู้ชมเราถอดแบบรูปแบบมาเพื่อ มาจัดสร้างในวัดหนองทรายนะฮะเพื่อเป็นที่ประดิษฐานนะฮะของหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินนั้นจะอยู่ข้างหลังนะท่านผู้ชมในประตูเข้าต้องอยู่ตรงนู้นแน่นอนเลย หน้าตักนี่ผมยังไม่รู้เลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเสร็จเมื่อไหร่ผมจะมาขออนุญาตทางวัดอีกครั้งหนึ่งเพื่อรีวิวซ้ำนะฮะเสาทั้งหมด40เสา หน้ากว้าง10ลึก27รวมพื้นที่ชั้นบน เนี่ยบนชั้น2น่ะ270ตารางเมตรเฉพาะตัวเรือนนะฮะเมื่อกี้คลิปย่อยนะผมบอกผิดไปนิดนึงอันนี้ขอประทานโทษด้วยนะคนไหนที่ดูคลิปย่อยๆที่กิติลงไปนะฮะเห็นไหม คือตรงกลางนะฮะคือตรงกลางเนี่ย บอกก่อนว่า หน้า8นะครับคือด้านข้างหน้า7ดังหน้า7และก็หน้า6ท่านผู้ชมโอเคนะฮะ บอกเข้าใจนะนี่คือลักษณะการทำนะฮะ ฝาห้องด้านนอกคือฝาเฟียม ฝาของศาลาเรือนไทยด้านในคือฝาปะกล นะฮะ หน้าต่างฝั่งด้านซ้ายมี8ช่องช่องละ2บานนะครับด้านขวา8ด้านหลัง1บานประตูด้านหน้า3ทางเข้านะด้านหลัง2โอ้โหลักษณะการทำต้องยอมรับเลยว่า ขอพูดถึง คนผลิตสร้างนะครับไพรัชทรงไทยป่าโมกอ่างทองจำไม่ขึ้นใจเลยไม่ว่าวัดไหนทั่วประเทศไทยไพรัชทรงไทยรับรองว่าคุณภาพสุดยอดนี้รีวิวเจ้าของคนทำนะ <laughs> เพื่อเป็นทางเลือกนะฮะวัดไหนไม่ว่าวัด จะเหนือกลางอีสานใต้นะครับก็สนใจก็ลองติดต่อเบอร์โทรศัพท์อยู่ใต้คลิปนะครับท่านผู้ชมก่อนที่จะพูดอวยเจ้าของคนทำนะมาพูด <coughs> พื้นก่อนพื้นใช้ไม้หน้า19 นิ้วนะครับความหนา2 นิ้วปูใส่ลิ่ม9 ลิ่มนะท่านผู้ชมก็ถ้า9 ลิ่มด้วยก็อยู่ที่ประมาณ20 นิ้วท่านผู้ชมกว่างซ้ายกว่างขวานี่ต้องมีลิ่มอยู่แล้วท่านผู้ชมนะครับความยาวไม่ต้องห่วงนะไม้มีอายุแน่นอนครับท่านผู้ชมเสาก็ไม่ต่ำกว่า80 ถึง 100 ปีเสาไม้ตะเคียนนะครับด้านในเนี่ยยังไม่ได้ลงสีนะฮะด้านนอกลงสีด้านนะลายไม้สักด้านในยังไม่ได้ลงสีตั้งใจว่าจะเป็น เขาจะทำเป็น น่าจะยังไม่ลงสี อันนี้ทางวัดยังไม่ตัดสินใจว่าจะเอายังไงตรงนี้นะส่วนนี้ถ้าลงสีก็ทางทีมงานมาจัดการให้นะแต่ตั้งใจเป็นธรรมชาติมากกว่านะดูลักษณะการทำแล้วก็รู้เลยว่าเป็นธรรมชาติถ้าไม่เป็นธรรมชาติตอนนี้ลงสีไปแล้วครับ ต้องการธรรมชาติครับ รับรองว่าไม้ทุกแผ่นดูลูกฟักก่อนท่านผู้ชมเป็นลูกฟักลูกใหญ่ลูกใหญ่สรุปว่าไม้มีอายุไม่ใช้ไม้เนื้ออ่อนไม้สักทองทั้งหลังยกเว้นเสากับคือแปร แล้วก็แปรหัวเสานี่ใช้เสาแปรหน้าหกนะ กิติก็อยู่กับทีมงานไพรัชมา เกือบ6 ปีแล้วท่านผู้ชมเห็นทุกอย่างตะลุปลุกโปร่งในโรงงานนะครับท่านผู้ชมว่าเขาจัดสร้างเขาใช้ไม้เป็นยังไงนะครับผมสรุปดีกว่าเนาะเป็นคลิปที่ผมลงไปประมาณโอ้โหหลายคลิปนะท่านผู้ชมเกือบอยู่ที่ ประมาณสักโอ้โหนี่สัก20คลิปแล้วนะวันนี้เขาขอเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวปูกระเบื้องเสร็จนะขอมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อความเขาเรียกว่าสมบูรณ์แบบนะแต่วันนี้ถือว่าไพรัชทรงไทยจัดส่งมอบให้วัดหนองทรายตำบลหนองราชวัฒน์อำเภอหนองยะไซจังหวัดสุพรรณบุรีอีกหลังเนื้อที่ ชั้นล่าง 270 ตารางเมตรชั้นเนี่ยอยู่ที่ชั้น2เนี่ย270 ตารางเมตรหน้ากว้าง10ลึก27นะฮะ27เสา40เสาใหญ่ความสูงเสาช่วงกลาง เสาช่วงล่าง3ข้างบน ชั้น2 6รวมแล้ว9เมตรท่านผู้ชมนะ9เมตรนะครับ หาไม่ได้อีกแล้วโอ้โหฝีมือระดับนี้นะครับไพรัชทรงไทยครับใช้ทีมงานมืออาชีพในการสร้างทรงไทยเรือนไทยศาลาการประเรียนไม่ว่าจะเป็นโบสถ์หรือว่าจะเป็น ทรงไทยเรือนหมู่ทรงไทยหลังเดี่ยวนะครับก็ใช้มืออาชีพในการสร้างนะครับรอบรู้เกี่ยวกับทรงไทยนะครับก็ เพื่อนๆหรือว่าวัดหรือว่าแล้วแต่นะครับจะเป็นวัดหรือว่าทางเพื่อนๆหรือว่าลูกค้าที่ต้องการจะสร้างบ้านนะครับก็ผมก็กิติThaiTime Channel ก็อยู่กับไพรัชทรงไทยมานานคือผมรีวิวหลายโครงการนะท่านผู้ชมก็ได้เห็นทะลุปลุกโปร่งว่าแต่ละโครงการที่ผมไปรีวิวนะครับเป็นยังไงครับก็ThaiTime Channel รับประกันได้เลยว่าถ้าเพื่อนๆจะคิดจะสร้างบ้านทรงไทยคิดจะทางวัดคิดจะสร้างศาลา เรือนไทย ขนาดใหญ่หรือว่าโบสถ์แบบทรงไทยนะสไตล์ทรงไทยก็ ลองติดต่อตามเบอร์ใต้คลิปวิดีโอที่กิติให้ไว้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากที่ดูคลิปจนจบนะฮะก็ ศาลาเรือนไทยนะฮะหลังนี้นะครับ ก็ใช้เวลาสร้างก็ 75 วันทั้งวันนี้วันที่ 19 นะครับเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 5 ตุลาคมก็ 75 วันพอดีนะครับถือว่าสมบูรณ์แบบอีกนิดเดียวผมขอรีวิวซ้ำอีกครั้งหนึ่งตอนปูกระเบื้องเสร็จนะครับหลังจากปีใหม่นะครับก็ขอฝากเพื่อนๆด้วยขอบคุณที่ดูคลิปจนจบอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมจะเอาผลงานของทีมงานไพรัชทรงไทยมาไว้ในช่องให้มากที่สุดนะครับเป็นทางเลือก ไม่ว่าจะเป็นวัดหรือว่าลูกค้าที่คิดจะสร้างบ้านทรงไทยทางเลือกที่จะ ซื้อบ้านหรือว่าสร้างบ้าน ด้วยไม้นะครับกิติก็ขอขอบคุณมากอย่าลืมกดติดตามนะครับปีใหม่แล้วขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะครับ นะขอให้ทุกอย่างราบรื่นในการที่อีกไม่กี่วันแล้วครับอีกไม่กี่วันก็ 2567 แล้วนะครับไพรัชทรงไทยฝากมาด้วยอวยพร วันปีใหม่มาด้วยให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะครับก็ ขอให้ทุกคน มีความสุขนะครับอย่าลืมนะครับคิดจะซื้อบ้านคิดจะสร้างบ้านทรงไทยไม่ว่าจะเป็นแบบไหนลักษณะแบบไหนมีหลากหลายเลยในโครงการไพรัชทรงไทยก็เบอร์ใต้คลิปอย่าลืมกดติดตามให้ channel ด้วยนะครับวันนี้กิติต้องไปก่อนอย่าลืมนะครับเดี๋ยวจะรีวิวซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ ขอไปก่อนสวัสดีปีใหม่ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขมากๆนะครับกดติดตามด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ